เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว อำลาซลาตันอิบราฮิโมวิชถึงเวลาที่พระเจ้าต้องอำลา เกมเซเรียอานัดสุดท้าย แม้จะได้บทสรุปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าแชมป์กัลโช่เซเรียอาในฤดูกาลนี้จะตั้งอยู่ในเมืองของเนเปิลเป็นนาโปลีนั่นเอง แต่ที่เมืองมิลานในเกมนัดสุดท้ายกับเวโรนานอกเหนือจากผลการแข่งขันที่จะการันตีให้เอซีมิลานไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าแล้ว การอำลานักเตะที่ทรงอิทธิพลต่อทีมของดาวเตะวัย 41 ปี อย่างซลาตัน อิบราฮิโมวิช ดาวเตะที่สมญานามตัวเอง ว่าเขาคือพระเจ้าของวงการลูกหนัง นับตั้งแต่ที่การเริ่มผจญภัยในเส้นทางลูกหนัง จากมาโม่ทีมดังในบ้านเกิด ก่อนจะก้าวเข้าสู่เส้นทางลูกหนัง ทั้งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน บาร์เซโลนา เอซีมิลาน ปารีสแซงต์แชร์แมง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด LA กาแล็กซี่ ก่อนจะจบอาชีพการค้าแข้งอีกครั้งที่เมืองมิลานนั่นเอง แน่นอนว่าทุกที่ที่เขาไป เขาจะบันดาลแชมป์ให้กับทุกสโมสรที่เขาลงเล่น แม้อาจมีบางสโมสรที่จบไม่สวยสักเท่าไหร่นัก อย่างการกล้าต่อปากต่อคำกับหลุยส์ฟานเกา และการกล้ามีปัญหากับขาใหญ่ประจำทีม อย่างราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ตสมัยที่เขายังเป็นดาวรุ่งค้าแข้งที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั่นเอง หรือที่บาร์เซโลนาในดีลสลับขั้วกับซามูเอล เอโต้ที่ทำให้เขามาค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูที่บาร์เซโลนาแต่จบลงด้วยการมีปัญหากับเป๊ป กัวเดียโอลากุนซือบาร์เซโลนาในเวลานั้น เพราะซลาตันนั้นแตกต่าง และตั้งคำถามกับกฎเกณฑ์ของสโมสรที่เขาไม่เข้าใจ และจบเส้นทางกับบาร์ซ่าแค่ 46 นัด ทำไป 22 ประตู และต้องกลับไปที่เมืองมิลานตามเดิม แต่เป็นสีของอีกฟากของเมืองอย่างเอซีมิลานนั่นเอง แม้การกลับมาที่อิตาลี ประเทศที่เขาคุ้นเคย และพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้ง แต่ด้วยปัญหาทางการเงินของสโมสรทำให้ซลาตันจำใจต้องอำลาเมืองมิลานอีกครั้ง และสโมสรใหม่ที่กลายเป็นทีมที่ร่ำรวยในพริบตา อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงที่ดึงตัวเขาไปสร้างตำนานในถิ่นปาร์คเดอะแพงตลอดในระยะเวลา 4 ปี กับผลงาน 180 นัด ทำไป 156 ประตู แต่ชื่อเสียงที่กล่าวขานว่าตัวเองเป็นพระเจ้า มันเกิดขึ้นในที่แห่งนี้ ตัวซลาตันเคยสอบถามคาร์โล อันเชลติ ผู้เป็นกุนซือในเวลานั้นที่กำลังพาทีมลุ้นแชมป์หาความสำเร็จในลีก เป็นดาวเตะสวีดิชถามนายใหญ่ชาวอิตาเลียนว่าคุณเชื่อในพระเจ้าไหม นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู หลังจากนั้นซลาตันก็ขอกลับไปร่วมงานกับนายเก่าของเขาอีกครั้ง อย่างโจเซ่ มูรินโญ่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และพาทีมคว้าแชมป์บอลถ้วย 2 รายการ ทั้งยูฟ่ายูโรปาลีกและ EFL คัพในเวลานั้น ยิ่งในนัดชิง EFL คัพต้องบอกว่าเป็นเขาที่แบกทีมเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันด้วยตัวคนเดียว หลังทำ 2 ประตูพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ แต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่รุนแรงบริเวณหัวเข่าในเกมยูโรปาลีกทำให้เขา ดูไม่เหมือนเดิม และเลือกอำลาทีมไปเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กับ LA Galaxy และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แม้อายุอานามจะใกล้เข้าเลขหลักสี่แล้วก็ตาม แต่ด้วยความรักของเขา การกลับมาที่เมืองมิลานอีกครั้ง และตัวซลาตันมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์ลีกกัลโช่เซเรียอาอีกครั้ง เป็นการสิ้นสุดระยะเวลาการรอคอยแชมป์ลีกร่วม 10 ปี อย่างยักษ์หลับอย่างเอซีมิลานนั่นเอง แต่ในฤดูกาลปัจจุบันด้วยปัญหาการบาดเจ็บ และอายุอานามในวัย 41 ปี มันอาจถึงเวลาที่เหมาะสมที่เจ้าตัวต้องบอกลา ซลาตันอิบราฮิโมวิชประกาศเลิกเล่นในวัย 41 ปี โดยซลาตันถึงกับหลั่งน้ำตาพร้อมกล่าวคำอำลาใจความว่า ผมมีความทรงจำและอารมณ์ต่างๆมากมายในสนามแห่งนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาที่นี่ พวกคุณมอบความสุขให้กับผม ขอบคุณครอบครัวและคนใกล้ชิดสำหรับความอดทน และผมขอขอบคุณครอบครัวที่ 2 ของผม นั่นคือเอซีมิลาน เพื่อนร่วมทีม สตาฟโค้ชที่ให้การสนับสนุนความรับผิดชอบแก่ผมเป็นอย่างมาก ผมขอบคุณผู้บริหารสำหรับสโมสรที่ให้โอกาสที่ขาดไปไม่ได้คือ ผมขอบคุณแฟนบอลทุกคนจากใจ พวกคุณอ้าแขนต้อนรับผม และผมจะสนับสนุนมิลานตลอดไป ถึงเวลาที่ผมต้องบอกลาฟุตบอลแล้ว แต่นี่ไม่ใช่การบอกลาพวกคุณ และเราจะได้เจอกันหากคุณโชคดี แม้ในสนามจะมีแฟนบอลเวโรนาบางส่วนส่งเสียงโห่ร้องทำให้อิบราฮิโมวิชได้พูดส่งท้ายและชี้นิ้วไปทางอัฒจันทร์ทีมเยือน พร้อมคำกล่าวที่ว่าโห่ผมต่อไปนะ การได้เห็นผมคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพวกคุณในปีนี้ แม้แต่พระเจ้าอย่างซลาตันก็ยังคงต้องพ่ายแพ้ต่อกาลเวลาและสังขาร แต่เชื่อว่าสิ่งที่เขาทิ้งเอาไว้ตลอดเส้นทางการค้าแข้งตลอด 988 นัดทำไป 573 ประตูในทุกรายการ จะยังคงเป็นความทรงจำในวงการลูกหนังต่อไปอีกนาน กับชายที่ชื่อซลาตัน อิบราฮิโมวิช ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนังอำลาซลาตันอิบราฮิโมวิชถึงเวลาที่พระเจ้าต้องอำลา ขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์ การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ